สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนเผาถ่านนะครับ สำหรับคลิป อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อนะครับ การหว่านข้าวนะครับ มีอยู่ห้าประเภทนะครับ ได้อิหยังแน่นะครับ ก็การทำนาสมัยใหม่ซุมื้อนี้นะครับ เป็นการนำเทคโนโลยีแล้วก็แนวทางปฏิบัติใหม่ๆมาปรับใช้นะครับ ในการทำนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ ซึ่งรวมแล้วถึงการใช้เครื่องจักรกลนะครับ การจัดการน้ำ การเพาะปลูกแบบแม่นยำนะครับ และการใช้ระบบดิจิตัลในการบริหารจัดการนาข้าวนะครับ เทคโนโลยีนะครับ และก็เครื่องจักรที่ใช้ในการทำนานะครับ สมัยใหม่นะครับ ก็จะมีรถไถนาแล้วก็รถแทรกเตอร์นะครับ จะใช้ในการเตรียมดินนะครับ หว่านและก็คาดข้าวนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นรถดำนานะครับ รถดำนาจะใช้ในการปักดำต้นกล้านะครับ แทนการดำนาด้วยแรงงานคนนะครับ แถมยังช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความสม่ำเสมอของต้นข้าวในนานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเครื่องหยอดเมล็ดข้าวนะครับ จะใช้ในการหว่านเมล็ดข้าวนะครับ โดยการหยอดนะครับเป็นแถวนะครับ ในการหว่านข้าวของเกษตรกรนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นโดรนการเกษตรนะครับ โดรนนะครับจะใช้ในการสำรวจพื้นที่นานะครับ ตรวจสอบสภาพข้าว และก็พ่นสารชีวภัณฑ์นะครับ ต่างๆนำนานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นระบบชลประทานนะครับ อย่างเช่นนะครับ การทำนาเปียกสลับแห้งนะครับ จะช่วยลดการใช้น้ำแล้วก็ลดการเรือนกระจกนะครับนำนาของท่านนะครับ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์นะครับ จะใช้ในการตรวจวัดสภาพน้ำนะครับ และก็สภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อจัดการที่เหมาะสมนะครับ ส่วนมากนะครับ แถวเขตภาคอีสานนะครับ ก็จะบ่ได้ใช้ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ประโยชน์ของการทำนานะครับ สมัยใหม่นี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มผลผลิต การใช้เทคโนโลยีและก็แนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับ ช่วยให้ได้ผลผลิตข้าวต่อไร่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ จะเป็นการลดต้นทุนนะครับ การใช้เครื่องจักรกลจะช่วยลดต้นทุนการผลิตอย่างเช่น ค่าแรงงาน ค่าน้ำมัน และก็ปุ๋ยนะครับ ข้อที่สามนะครับจะเป็นการลดการใช้ทรัพยากรนะครับ การจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จะช่วยลดการใช้น้ำ และการใช้ปุ๋ย และก็สารเคมีอย่างเหมาะสมนะครับ ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับบ่มากก็น้อยนะครับ ข้อที่สี่นะครับจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ระบบ ดิจิทัลในการบริหารจัดการช่วยให้การทำงานสะดวกและก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับของชาวนานะครับ การทำนาสมัยใหม่ช่วยให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ก็ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็ สำหรับ ชาวนานะครับที่บ่มีนะครับก็ต้อง ใช้ทุนเจ้าของนะครับเพื่อทำการจ้าง อย่างเช่นรถไถหว่านข้าวดำนานะครับ ก็ต้องใช้ต้นทุนนะครับสำหรับท่านที่บ่มีรถนะครับ ก็การเพาะปลูกนะครับ การทำนาอินทรีย์นะครับ การลดการใช้สารเคมีนะครับแล้วก็ลดปุ๋ยเคมีหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนนะครับ และก็วิธีการจัดการศัตรู พืชแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับ โดยการบ่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนะครับ การใช้การทำนานะครับเปียกสลับแห้งนะครับและก็การจัดการน้ำในนาอย่างเหมาะสมนะครับ จะเป็นการประหยัดต้นทุนบ่ได้บ่มากก็น้อยนะครับ ก็ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับเป็นการทำนาสมัยใหม่นะครับ เป็นการปรับตัวของชาวนาไทยนะครับเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ของสภาพแวดล้อมและก็ความต้องการของตลาดนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกมื้อนี้นะครับ แต่ราคาข้าวก็บ่ได้หลายคือแต่ก่อนนะครับ ซุมื้อนี้ราคาข้าวบ่ดีนะครับ ก็เข้าใจกันอยู่นะครับเนาะราคาข้าวทุกมื้อนี้ ก็มาเข้าต้นเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ การหว่านข้าวนะครับมีอยู่ห้าประเภทนะครับได้แก่อะไรบ้างนะครับ การหว่านแบบที่หนึ่งนะครับจะเป็น นาหว่านแห้งนะครับ ก็คือท่านไถ หว่านคาดกบนะครับ นี่คือการหว่านแห้งในนาข้าวของท่านนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองนะครับจะเป็น นาหว่านตมนะครับ หลายท่านก็รู้แล้วนะครับว่าการหว่านตมเฮ็ดจั่งใดนะครับ หลายท่านก็อาจจะท่านบ่รู้นะครับ การหว่านตมนะครับก็คือ การสูบน้ำออกนะครับจากนาที่ท่วมแล้วนะครับ สูบน้ำออกให้เบิดนะครับให้เหลือแต่ขี้ตมนะครับ จากนั้นท่านก็ นำข้าวที่ท่านแช่ไว้ สามคืนนะครับ ข้าวแตกบักจาบนะครับ ภาษาอีสานนะครับ ให้ท่านไปหว่านนำนานะครับ ที่เป็นนาตมของท่านนะครับ ต่อมานะครับ แบบที่สามนะครับ จะเป็นการหว่านน้ำนะครับ การหว่านน้ำนะครับก็คือนำข้าวนะครับ ที่บ่ทันได้ มะน้ำเลยนะครับก็คือข้าวที่อยู่ในกระสอบแบบแห้งๆนะครับ มาหว่านนำนานะครับ ที่ท่านได้ปั่น หมักน้ำไว้แล้วนะครับ ที่มีน้ำอยู่นำนานะครับ ให้ท่านหว่านข้าวนะครับ ตัวนั้นนะครับ ลงไปนะครับนำนา ทิ้งไว้สองคืนนะครับ หลังจากหว่านไว้สองคืนแล้วท่านมาสูบน้ำออกนะครับ ให้แห้งนะครับ เน้นย้ำนะครับ ก็คือให้น้ำแห้งนะครับ ถ้าเกิดท่านบ่สูบให้น้ำแห้งนะครับ จะเฮ็ดให้ข้าวของท่านเน่านะครับ นี่จะเป็นแบบการหว่านน้ำนะครับ แบบที่สี่นะครับ จะเป็นการดำนานะครับ ก็คือนำต้นกล้า ที่เพาะไว้แล้วนะครับ จนต้นที่เหมาะสมแล้วครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับทำการหลก แล้วมาดำนะครับนำนาของท่านนะครับ ก็สิเรียกกันว่าการดำนานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นข้อที่ห้านะครับ ก็คือ ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับ นาหว่านข้าวนะครับ สำหรับข้อที่ห้านะครับก็ จะเป็นการโยน การหว่านข้าวแบบที่ห้านะครับ จะเป็น นาโยนข้าวนะครับ แบบที่ห้านี้นะครับ ก็คือข้าวที่ท่านเพาะกล้าไว้แล้วนะครับนำผาฐานนะครับ ที่เป็นหลุมนะครับ ที่ท่านหยอดไว้เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ หลังจากที่ข้าวขึ้นแล้วนะครับบ่ต้องถึงหนึ่งเดือนนะครับ ให้ท่านนำออกมาจากผาฐานนะครับ แล้วก็ มาทำการโยนลง ใส่นาของท่านนะครับ ที่มีน้ำบ่ต้องหลายนะครับ สูงจากพื้นเพียง ห้าเซนพอนะครับสำหรับการเฮ็ดนาดำนะครับ เพราะว่ามันจะท่วมต้นข้าวนะครับ ถ้าน้ำในนาหลายเกินไปนะครับ ก็ห้าข้อที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ จะเป็นการหว่านข้าว นำนานะครับ มีห้าแบบนะครับ สำหรับการทำนา ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ